สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ ยี่สิบหก ในบทที่ สิบ นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วพวกหลินต้งของเราก็ปะทะกับองค์ชายเจ็ดจนหนีกลับไปนะโดยความช่วยเหลือขององค์ชายห้าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่สิบ การตื่นของเฟิ่นเทียนณเมืองเฮยอัน การจู่โจมขององค์ชายเจ็ดกระทันหันทำให้ทั่วทั้งเมืองเพิ่มมาตรการความปลอดภัยในระดับเข้มข้นทว่าหลินต้งและคนอื่นๆก็รู้ดีว่าการป้องกันเช่นนี้มีผลเพียงเล็กน้อยต่อนักรบที่มีพลังอัน อันสูงส่งอย่างองค์ชายเจ็ดเท่านั้นนะครับหมายถึงว่ามีผลเล็กน้อยเท่านั้นสุดท้ายเขาก็ยังคงต้องพึ่งพาพลังของตนเองโชคดีที่พวกเขาสามารถหยุดยั้งการซุ่มโจมตีขององค์ชายเจ็ดได้นอกจากนี้อีกฝ่ายยังได้รับบาดเจ็บสาหัสตามที่ราชันอัศนีพูดเป็นไปได้ที่กองทัพสางโลกันจะไม่กล้าทำอะไรในช่วงเวลานี้แม้ว่าพวกมันจะทรงพลังแต่สถานการณ์ปัจจุบันก็ยังไม่แน่นอนดังนั้นหากไม่มีความเชื่อมั่นพอพวกมันก็ไม่กล้าลงมือทำอะไรอย่างแน่นอน ลินต้งและคนอื่นๆหยุดพักหนึ่งวันในเมืองเฮยอันเวลาเดียวกันชิงทางก็ปรับทัศนคติของทุกคนตำหนักรัตติกาลเรียบร้อยแล้วดังนั้นทั้งสำนักจึงอยู่ภายใต้การปกครองของนางอย่างสมบูรณ์ไม่มีใครกล้าเผลอเพเยอะเพเยอกับนางอีกแล้วนะ ดังนั้นเมื่อผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปได้ลินต้งก็พาน้องสาวกลับไปยังดินแดนตงเฉียน ท้องฟ้าเหนือจัตุรัสรัตติกาลเมืองเฮยอัน เกิดการก่อตัวของค่ายกลอย่างช้าๆขณะเดียวกันคลื่นป่าเถื่อนและรุนแรงของค่ายกลก็ถูกปล่อยออกมา เจ้าตำหนักเคลื่อนย้ายจัดตั้งขึ้นเรียบร้อยแล้วท่านสามารถใช้ได้ทุกเวลาที่ต้องการผู้อาวุโสชุดดำมองรูปแบบการก่อตัวของค่ายกลเคลื่อนย้ายระยะไกลที่จัดตั้งขึ้นก่อนที่เขาจะเงยหน้าพูดอย่างสุภาพกับหญิงสาวสวมชุดสีดำที่ยืนอยู่ข้างๆ ชิงทานพยักหน้าเบาๆเมื่อได้ยินจากนั้นก็พูดว่า ผู้อาวุโสเฉินช่วงที่ข้าไม่อยู่ท่านช่วยสั่งการแทนข้าและดูแลตำหนักรัตติกาลหากมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นให้ทำลายผนึกสื่อสารที่ข้าให้ไว้ข้าจะรีบกลับมาในทันที รับทราบผู้อาวุโสเฉินตอบอย่างเคารพเมื่อได้ยินมอบคำสั่งเรียบร้อยชิงทานก็พยักหน้าจากนั้นร่างสะโอดสะองก็ขยับก่อนที่จะปรากฏบนแท่งที่อยู่ไม่ไกลนั้นรอยยิ้มแสนหวานปรากฏขึ้นบนดวงหน้าเล็กซึ่งก่อนหน้ามีท่าทางเคร่งเครียดมากก่อนที่นางจะกอดแขนหลินต้งยิ้มแย้มพลางพูดว่า พี่ต้ง เรากลับบ้านกัน ลินต้งยิ้มและพยักหน้าเมื่อได้ยิน จากนั้นเขาหันไปทางหลิงชิงจูก่อนจะพูดว่า ไปกันเถอะ หลังจากพูดเขาก็สะบัดแขนเสื้อ ร่างทั้งสามไปปรากฏในค่ายกลเคลื่อนย้ายระยะไกล ขณะเดียวกันก็มีจอมยุทธจากตำหนักรัตติกาลนับไม่ถ้วนกำลังคุกเข่าอยู่เบื้องล่าง เจ้าตำหนักโชคดี เสียงที่พร้อมเพรียงและเต็มไปด้วยความนับถือได้ดังขึ้น ชิงทานพยักหน้าให้กับทุกคนด้านล่าง จากนั้นก็โบกมือเล็ก ก่อนที่จะเปิดใช้งานค่ายกลเคลื่อนย้าย ทันใดนั้นคลื่นผันผวนเชิญพื้นที่ก็รุนแรงกระจายออกมา แสงสีเงินรุ่งโรจน์เพิ่มขึ้นทีละน้อย ครอบร่างทั้งสามเอาไว้ ว้า แสงรุ่งโรจน์ปะทุขึ้นบังคับให้ฝูงชนต้องปิดตาในทันที เมื่อพวกเขาเปิดตาขึ้นอีกครั้ง คนทั้งสามบนท้องฟ้าก็หายไปแล้ว สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ก็คือคลื่นการบิดเบือนในมิติ สามวันต่อมา ทั้งสามฉีกผ่านมิติมาถึงดินแดนตงเฉียน แต่ว่าวิธีดังกล่าวมีประสิทธิภาพมากกว่าหลายเท่าเมื่อเทียบกับครั้งแรกที่เขาไป ยิ่งกว่านั้น ถ้าเขาต้องการเดินทางกลับไปยังที่นั่นในอนาคต เขาก็สามารถใช้รอยประทับของตราประทับเทวลิขิตมิติที่ทิ้งเขาที่ที่ที่เขาทิ้งเอาไว้ ไม่จำเป็นต้องเดินทางข้ามภูเขานับหมื่นลูกอีกแล้ว ลินต้งก้าวออกจากภายในพื้นที่บิดเบี้ยว จากนั้นดวงตาก็กวาดมองสภาพแวดล้อมโดยรอบ ก่อนที่เขาจะหันไปทางทิศเหนือ ทันใดนั้นสีหน้าพิลึกก็แวบเข้ามาในดวงตาก่อนที่เขาจะถามว่า นั่นที่ไหนกันเนี่ย หลิงชิงจูมองไปที่ทิศทางนั้น จากนั้นก็จ้องมองหลินต้งก่อนจะพูดเบาๆว่า ที่นั่นคือเขตยี่มัว เขตยี่มัวเหรอ หลินต้งถอนหายใจเบาเมื่อได้ยินสถานที่แห่งนี้ ที่นี่ทำให้เขาประทับใจไว้ไม่รู้ลืม ในอดีตเขาสามพี่น้องถูกบีบให้ต้องหนีตายโดยฝีมือสำนักหยวนเหมินไปอย่างน่าสังเวช ในเมื่อมาถึงที่นี่แล้ว ก็เข้าไปในเขตยี่มัวกันหน่อยเถอะหลินต้งเอ่ยขึ้น ย้อนกลับในเขตยี่มัว เขาจำได้ว่ามีผู้เฒ่าชื่อว่าเฟิ่นเทียนที่เขาติดค้างอีกฝ่ายอยู่ ทว่าผู้เฒ่ายอมสละร่างเพื่อผนึกแม่ทัพยี่มัว ดังนั้นหลินต้งคิดว่าบรรดาแม่ทัพในกองของเผ่ายี่มัวเป็นศัตรูที่เขาไม่สามารถเอาชนะได้ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาสามารถฆ่าพวกมันจำนวนมากได้อย่างง่ายดายด้วยการพลิกฝ่ามือหลิงชิงจู่และชิงทานคล้อยตามโดยไม่คัดค้าน ทันใดนั้นนางก็ผงกหัว เมื่อเห็นหลินต้งไม่ลังเล จากนั้นเขาโบกมือก่อนที่ทั้งสามจะเปลี่ยนเป็นลำแสงพุ่งผ่านท้องฟ้า เวลาไม่กี่นาทีทั้งหมดก็เดินทางไปหลายพันลี้แล้ว จากนั้นภาพเมืองใหญ่ก็ปรากฏในครรลองสายตาของหลินต้ง ดูเหมือนเมืองค่อนข้างคุ้นเคย ความทรงจำก็ฉายในดวงตา ตอนนั้นพวกเขาสามพี่น้องต้องเผชิญหน้ากับการต่อสู้หลั่งเลือดกับสำนักหยวนเหมิน ทว่าสุดท้ายกลับไม่ดีสำหรับพวกเขาเลย หลินต้งมองเมืองยี่มัวที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า นานกว่าเขาจะขยับตัว อึดใจต่อไปทั้งสามก็มายืนอยู่นอกเขตยี่มัวแล้ว พื้นที่ด้านหน้าพวกเขาสั่นไหวเบาๆ ก่อนที่รูปแบบค่ายกลโบราณจะปรากฏขึ้น นี่คือค่ายกลที่สืบทอดมาตั้งแต่โบราณกาล และถูกใช้ในการปิดผนึกไอยี่มัวในเขต ไอปีศาจในเขตยี่มัว เมื่อก่อนหลินต้งต้องรอให้ผนึกแสงอ่อนลงเพื่อเข้าสู่สถานที่แห่งนี้ ทว่าณตอนนี้เขาไม่ต้องทำเช่นนั้นอีกต่อไป ด้วยการสะบัดแขนเสื้อ มิติก็ถูกแยกออกจากกัน ร่างทั้งสามเคลื่อนเข้าไปได้โดยตรง ขณะที่ทั้งสามเข้าสู่เขตยี่มัวที่มีนักล่าสมบัติมากมายด้านล่างซึ่งกำลังเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อที่จะให้เขตยี่มัวนั้นเปิดออกเมื่อพวกเขาเห็นทักษะที่ทรงพลังก็ปลดปล่อยที่ปลดปล่อยโดยหลินต้งแต่ละคนก็ตกตะลึง ตามปกติหลินต้งจะไม่สนใจรายละเอียดเล็กน้อยอยู่แล้วหลังจากที่เขาเข้าไปในเขตยี่มัวเขาก็สำรวจสภาพแวดล้อมในทันทีไม่กี่ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่ที่เขาเข้ามาแต่ที่นี่ก็ยังมีไอปีศาจจางๆลอยอ้อยอิงอยู่ภายในในขณะเดียวกันก็มีรอยขนาดใหญ่มากมายบนพื้นซึ่งแสดงให้เห็นว่าเกิดการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ที่น่าสะพรึงกลัวในอดีตพวกหลินต้งไม่ได้อยู่ที่นี่นานนักพวกเขามุ่งตรงไปยังส่วนลึกที่สุดของเขตยี่มัวโดยขุมพลังในปัจจุบันของพวกเขา สิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นพื้นที่ต้องห้ามของดินแดนตงเฉียนเห็นได้ชัดว่าไม่มีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้นกับพวกเขาดังนั้นในเวลาไม่ถึงสิบนาทีพวกเขาก็มาถึงส่วนที่ลึกที่สุดใช้ความทรงจำเมื่อสามปีก่อนนำทางหลินต้งก็หยุดลงจากนั้นสายตาก็มองไกลออกไปภาพภูเขาไฟสีแดงเข้มขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านเขามองเห็นรูปปั้นที่เหมือนร่างมนุษย์อยู่บนยอดภูเขาไฟมัน หลินต้งทะยานตัวไปทางภูเขาไฟขณะที่ร่างนั้นดูเหมือนกับรูปปั้นหินที่ถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นมีหนำซ้ำภูเขาไฟราวายังสาดคลื่นทรงพลังป้องกันไม่ให้ใครเข้ามาใกล้ทว่าคลื่นพลังงานเหล่านี้ไร้ประโยชน์อย่างสิ้นเชิงต่อหน้าหลินต้ง ผู้อาวุโสหลินต้งโค้งคำนับต่อรูปปั้นมนุษย์ที่ไร้ชีวิตแม้ว่าพลังของเขาไปไกลเกินกว่าเฟิ่นเทียนแต่ชายชราผู้นี้ได้ใช้พลังชีวิตที่เหลือทั้งหมดของตนได้สร้างเมล็ดพลังชีวิตให้เขาก่อนที่จะตายและมอบเม็ดยาล้ำค่าให้กับหลินต้งในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาหลินต้งตะลึงพึงเพลิดและระลึกถึงสิ่งที่ที่ได้อยู่เสมอนะแหมแปลไปแปล ท่านอาวุโสผู้นี้ตายไปแล้ว เรายังช่วยเขาได้อีกเหรอหลิงชิงจู่ใช้ดวงตากระจ่างใสมองร่างมนุษย์ที่ถูกปกคลุมด้วยฝุ่นก่อนจะพูดเบาๆครั้งนั้นนางก็อยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนางจึงรับรู้ได้ทันทีว่าหลินต้งได้รับความกรุณามากมายจากผู้เฒ่าคนนี้ สถานการณ์ของท่านเฟิ่นเทียนไม่เหมือนใครเขายังไม่ตายโดยสมบูรณ์ในอดีตเพื่อที่จะปราบแม่ทัพยี่มัวเขากลายเป็นผีดิบทำให้เขามีชีวิตเป็นอมตะเพื่อที่จะยับยั้งพวกยี่มัวที่นี่ดังนั้นในมุมมองท่านเฟิ่นเทียนยังไม่สละวัฏฏะชาตินี้ของตนเองหลินต้งส่ายหัวและพูดก่อนหน้าที่จะจากไปเขาเคยถามเฟิ่นเทียนเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกฝ่ายบอกว่าถ้าหลินต้งต้องการจะช่วยเหลือก็ให้กลับมาหลังจากที่เข้าใจวิถีหลุนฮุยเสียก่อนจนถึงตอนนี้แม้ว่าหลินต้งจะยังไม่บรรลุระดับหลุนฮุยแต่เขาเข้าใจในวิถีได้เป็นอย่างดียิ่งกว่านั้นคลื่นจิตของเขาก็มาถึงระดับฟูจงขั้นมหาเทวะแม้แต่จอมยุทธขุมพลังหลุนฮุยธรรมดาก็ต่อกรเขาไม่ได้ เขาทำให้ตัวเองกลายเป็นผีดิบทว่าในปัจจุบันร่างของเขาเต็มไปด้วยคลื่นสื่อและสูญเสียคลื่นเซิ่งไปทั้งหมดนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงตายหากเราสามารถจัดหาคลื่นเซิ่งให้เพียงพอก็น่าจะเป็นวิธีที่จะปลุกเขาขึ้นมาได้ชิงทางใช้ดวงตากลมโตสังเกตผู้เฒ่าเบื้องหน้าหลังจากไตร่ตรองครู่หนึ่งนางก็ตัดสินใจพูดหลินต้งพยักหน้าเห็นด้วยจากนั้นก็ยิ้มให้รูปปั้นแล้วพูดว่า ท่านเฟิ่นเทียน ครั้งนั้นท่านมอบพลังแห่งการกำเนิดทั้งหมดในร่างให้ข้า วันนี้ข้าขอคืนให้ทั้งหมด ลินต้งยื่นมือออกหลังจากพูดจบ ทันใดนั้นคลื่นหยวนก้อนมหึมาก็กวาดไปข้างหน้า ขณะเดียวกันคลื่นเซิ่งและคลื่นสื่อก็ประสานกันอย่างสมบูรณ์ภายในกระแสคลื่นหยวนของเขา เมื่อความคิดผ่านเข้ามาในใจ แสงสีขาวหนาแน่นก็ถูกแยกออกจากภายใน ยิ่งกว่านั้น แสงสีขาวยังเต็มไปด้วยพลังแห่งการกำเนิดที่บริสุทธิ์เป็นอย่างยิ่ง ขณะที่คลื่นเซิ่งกระจายตัว ลินต้งก็สะบัดนิ้วหนึ่งไปข้างหน้า ก่อนที่คลื่นเซิ่งยิ่งใหญ่และทรงพลังจะเปลี่ยนเป็นวงกลมขนาดใหญ่ ตรงกลางของการหมุนก็คือร่างของเฟิ่งเทียน คลื่นเซิ่งเริ่มพุงพ่าน จากนั้นก็ทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่อง อันที่จริงปริมาณของพลังแห่งการกำเนิดในตอนนี้ทำให้ความเขียวขจีปรากฏขึ้นบนภูเขาไฟเลยทีเดียว คลื่นสื่อในร่างของเฟิ่นเทียนมีความหนาแน่นสูงมาก กระทั่งจอมยุทธขุมพลังหลุนฮุยยังต้องเผชิญกับความยากลำบาก ถ้าต้องการจะสร้างความสมดุลให้กับคลื่นเซิ่งและคลื่นสื่อภายในร่างของเฟิ่นเทียน โชคดีที่หลินต้งต่างจากเมื่อก่อน และปริมาณคลื่นหยวนในร่างเขาก็กว้างใหญ่ราวกับมหาสมุทร นอกจากนี้คลื่นจิตของเขายังช่วยทำให้ผิวของชายชรา ซึ่งก่อนหน้าดูเหมือนเปลือกต้นไม้ค่อยๆแห้งนั้น กลับมาอ่อนนุ่ม หลังจากผ่านไปครึ่งวัน จากนั้นพลังแห่งการกำเนิดก็เริ่มซึมหายเข้าไปในร่าง ขณะที่หลินต้งส่งคลื่นหยวนไปตามเส้นสาย จิตของเขาก็สั่นคลอนมาเบา หลังจากเข้าสู่วิถีหลุนฮุย ที่เขาได้รับมรดกจากราชันกลืนกิน เมื่อรวมกับคลื่นเซิ่งของเขา ในที่สุดคลื่นเซิ่งก็แทรกซึมอยู่บนฝากลั่นตัวเป็นเม็ดสีขาวนวลก่อนจะไหลเข้าสู่ร่างกายของเฟิ่นเทียน โดยผ่านตรงไปที่กระหม่อม เฟิ่นเทียนเป็นจอมยุทธชั้นสูงที่ได้สัมผัสกับระดับหลุนหุย เขาอยู่ห่างจากระดับนี้อีกเพียงก้าวเดียวเท่านั้น ก่อนหน้าเขาอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จ ขณะนี้ด้วยความช่วยเหลือของเจตจำนงราชันกลืนกินที่หลงเหลือ เขาน่าจะสามารถบรรลุระดับหลุนหุยจนได้ ทันทีที่เมล็ดสีขาวเข้าสู่ร่างกายของเฟิ่นเทียน ร่างที่ดูเหมือนตายก็สั่นไหวเบาๆ สีแดงสดสดใสปรากฏบนใบหน้าก่อนที่เขาจะลืมตา เขาอยู่ในอาการงุนงงเมื่อลืมตาขึ้น จากนั้นก็เห็นใบหน้าอ่อนเยาว์เปื้อนยิ้มอยู่ตรงหน้า ดวงตาเฟิ่นเทียนลืมขึ้น ก่อนจะจดจ้องไปที่ชายหนุ่มที่ยืนอยู่เบื้องหน้า ในความคิดเขารู้สึกคลับคล้ายคลับคลาใบหน้านี้เหลือเกิน ทว่าเขาก็ต้องขมวดคิ้วขณะที่พยายามทบทวนจิตใจของตน แม้ว่าเขาจะมีชีวิตนิรันดร์หลังจากที่ตัดสินใจเปลี่ยนตนเองเป็นผีดิบ แต่เมื่อเทียบกับคนธรรมดาก็มีความหมายแตกต่างบางอย่างอย่างเห็นได้ชัด เจ้า เฟิ่นเทียนพูดน้ำเสียงที่ขาดหาย ผู้อาวุโสเฟิ่นเทียน ข้าหลินต้ง เราพบกันเมื่อสามปีก่อน รอยยิ้มอ่อนโยนฉายบนใบหน้า หลินต้งกำมือก่อนที่หม้อกลั่นสีแดงจะปรากฏขึ้น นี่คือหม้อกลั่นเผาฟ้าที่เฟิ่นเทียนมอบให้ นอกจากนี้อาวุธชิ้นนี้ยังช่วยให้หลินต้งรอดพ้นจากอันตรายหลายต่อหลายครั้ง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซ้ำยังช่วยชีวิตเขาไว้อีกด้วย นั่น หม้อกลั่นเผาฟ้าเหรอเฟิ่นเทียนจ้องมองไปที่หม้อกลั่นทันใดนั้นดวงตาเขาก็สว่างวาบขณะที่เอื้อมมือหยิบสายตามองลึกไปที่หลินต้งครู่ต่อมาเขาก็ราวกับว่าจำบางสิ่งได้เขาพูดด้วยเสียงตกใจ เจ้า เจ้าคือสหายน้อยคนนั้นเหรอสมองของเฟิ่นเทียนไม่มีการจดจำช่วงเวลาที่ชัดเจนมากนักในความทรงจำที่เลือนรางดูเหมือนเขาจะจดจำได้ว่าครั้งหนึ่งเคยพบกับหลินต้งมาก่อนจากนั้นเขาได้มอบหม้อกลั่นเผาฟ้าให้บิ๊กฝ่ายไปทว่าเขาไม่เคยคาดหวังเมื่อเขาก้าวออกจากประตูยมโลกอีกครั้งชายหนุ่มที่ดูอ่อนแอในสายเขาในสายตาเขาในตอนนั้นตอนนี้กลับมีพละกำลังแข็งแกร่งจนน่ากลัวเขาสัมผัสได้ถึงรัศมีที่กดดันออกมาออกมาจากร่างของหลินต้งในอย่างชัดเจนอันที่จริงแรงกดดันนี้ทำให้คลื่นเซิ่งและคลื่นสื่อในร่างเขาเฉื่อยชาขึ้นเล็กน้อยหลินต้งพยักหน้าและพูดว่า ตอนนั้นท่านบอกว่าถ้าต้องการช่วยท่าน ข้าจะต้องกลับมาหลังจากเข้าใจวิถีหลุนฮุยไปแล้วแม้ว่าขุมพลังข้าจะยังไม่ถึงระดับนั้นแต่ข้าเชื่อว่าข้ามีพลังพอที่จะปลุกท่านได้เฟิ่นเทียนอึ้งในสายตาฉายแววซับซ้อนเขามองไปที่ชายหนุ่มข้างหน้าตอนนั้นเขาคิดว่าตนเองไม่มีทางรอดอย่างแน่นอนนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงมอบคลื่นเซิ่งทั้งหมดให้กับหลินต้งเพราะนี่เป็นเพียงสิ่งเดียวที่เขาจะทำประโยชน์ได้ก่อนจะจากไปทว่าใครจะจินตนาการได้ว่าน้ำใจเล็กน้อยนี้จะทำให้เขาได้รับผลประโยชน์ใหญ่หลวงในอนาคต สหายน้อย ขอบใจเฟิ่นเทียนปล่อยทอดถอนหายใจลึกก่อนที่จะประสานมือคำนับหลินต้งสิ่งที่เขาทำให้หลินต้งตอนนั้นน้อยนิดเมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาได้รับในตอนนี้ ผู้อาวุโสไม่ต้องมากมารยาทหรอกยามนี้คลื่นเซิ่งและคลื่นสื่อในร่างท่านกลับมาอยู่ในสภาวะสมดุลอีกครั้งถ้าท่านสามารถบรรลุระดับหลุนหุยก็จะสามารถหลบหนีจากสภาพผีดิบได้กลับมามีชีวิตปกติได้อีกครั้งหนึ่งหลินต้งโบกมือและพูด เฮ้ย ไม่ง่ายนักหรอกที่จะหนีจากสภาพนี้ไปได้ไม่มีทางที่จะตรวจพบคลื่นหลุนหุยในร่างข้าได้ เฟิ่นเทียนถอนหายใจแล้วพูด ก็ไม่เสมอไปนะผู้อาวุโสลองสัมผัสคลื่นพลังในร่างดูสิหลินต้งส่งยิ้มประหลาดก่อนจะพูดเฟิ่นเทียนตกใจเมื่อได้ยินเขาไตร่ตรองครู่หนึ่งก่อนจะสำรวจเส้นสายตามที่บอกไม่นานก็เกิดอาการตื่นตะลึงบนใบหน้าที่เหี่ยวย่นจากนั้นความตกใจก็ทวีความรุนแรงขึ้นก่อนจะกลายเป็นความสุข นี่คือ วิถีหลุนหุยใช่หรือไม่ ก่อนหน้าข้าได้รับมรดกจากผู้อาวุโสคนหนึ่งตอนนี้ข้าขอมอบวิถีหลุนหุยนี้แก่ท่านหลินต้งยิ้มแย้มเฟิ่นเทียนรู้สึกเปรมปรีจนร่างกายเริ่มสั่นเทาขณะที่มีหยดน้ำตากลิ้งหล่นลงลงใบหน้าของผู้สูงวัยนั้นแต่เดิมเขาคิดว่าชีวิตตนเองที่เหลือจะต้องอยู่ในสภาพคนที่เป็นผีก็ไม่ใช่เป็นคนก็ไม่เชิงทว่าใครจะคิดว่าไม่เพียงแต่เขาสามารถตื่นขึ้นมาได้มีหนำซ้ำร่างกายกลับสร้างคลื่นหลุนหุยได้อีกด้วยด้วยเหตุนี้เขาจึงมีคุณสมบัติพอที่จะพัฒนาขุมพลังสู่ระดับหลุนหุยได้ เมื่อหลินต้งเห็นว่าเฟิ่นเทียนตื่นเต้นแค่ไหน เขาก็ยิ้มบางๆ แม้ว่าสิ่งที่อีกฝ่ายให้แก่เขาในอดีตแทบไม่คุ้มค่าที่จะพูดถึง แต่หลินต้งก็ยังคงรู้สึกเคารพต่อชายที่มีปณิธานสูงส่ง ซึ่งเต็มใจที่จะเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นผีดิบ เพื่อยับยั้งพวกยี่มัว ดังนั้นตอนนี้สามารถช่วยผู้อาวุโสคนนี้ได้ หลินต้งก็มีความสุขไม่แพ้กัน สหายน้อย ข้าจะไม่มีวันลืมบุญคุณยิ่งใหญ่นี้ ในอนาคตหากเจ้าต้องการความช่วยเหลือ ข้าจะไม่ลังเลที่จะทำทุกอย่างให้ เฟิ่นเทียนคำนับอย่างกระตือรือร้นต่อหลินต้ง แต่ชายหนุ่มก็รีบห้ามปรามอย่างรวดเร็ว ผู้อาวุโสสุภาพมากเกินไปแล้วหลินต้งยิ้มและส่ายหัว ขณะที่กำลังจะพูด การแสดงออกก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน นี่เป็นเพราะเขาตระหนักได้ว่าภูเขาไฟสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เวลาเดียวกันไอปีศาจที่มีความหนาแน่นสูงไหลออกจากใต้ภูเขาไฟ ไม่นะ แม่ทัพยี่มัวที่ข้ากดดันไว้ตื่นขึ้นมาพร้อมกัน เฟิ่นเทียนตกใจเมื่อเห็นตลอด เมื่อเห็นดังนั้น ตลอดมาเขานั่งและอยู่เขานั่งอยู่ในที่นี้นะครับ และยับยั้งแม่ทัพยี่มัวเอาไว้ทว่าตอนนี้เขาตื่นขึ้นมา แม่ทัพคนนี้ก็ตื่นขึ้นมาแบบพอเหมาะพอเจาะจริงๆ ปัง หลังจากเสียงของเขาดังขึ้น ไอปีศาจใต้ลาวาก็หนาทึบ อึดใจถัดมาไอปีศาจก็ไหลพร้อมกับลาวาจะกลัดก่อนภูเขาไฟทั้งลูก ภายในเวลาไม่ถึงสิบลมหายใจภูเขาไฟทั้งหมดก็กลายเป็นฝุ่นผง เมื่อภูเขาไฟขนาดใหญ่หายไป รัศมีปีศาจที่น่ากลัวก็แผ่ขึ้นไปบนท้องฟ้า ตามมาด้วยร่างปีศาจเผยตัวขึ้นจากภายใน ยิ่งกว่านั้นรัศมีนั้นทรงพลังมากกว่าเมื่อก่อนหลายเท่า นี่ เมื่อเฟิ่นเทียนรู้สึกถึงความแข็งแกร่งของคลื่นปีศาจ ท่าทางเขาก็เปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก ก่อนที่จะตะเบงเสียงดัง เป็นไปได้ยังไง แม่ทัพยี่มัวคนนี้เกิดมีการพัฒนาเหรอ ความตกใจเบาบางแวบเข้ามาในดวงตาของหลินต้ง เขาบอกได้ว่าพลังของแม่ทัพนายนี้เพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจนจนไปแตะในระดับสูงได้ ช่างน่ากลัวนัก ขณะที่ถูกผนึกไว้เขาได้สะสมความแข็งแกร่งของตน เพื่อที่จะบรรลุขุมพลังที่สูงขึ้น ยิ่งกว่านั้นเขาก็ทำสำเร็จได้อีกด้วย ไม่ สหายเหรียญสหายน้อยหลินต้ง พวกเจ้ารีบออกจากที่นี่โดยเร็ว แม่ทัพยี่มัวคนนี้มีพัฒนาการใกล้เคียงกับระดับเสนาบดี ซึ่งเท่ากับจอมยุทธขุมพลังหลุนหุย ข้ากลัวว่าตนเองจะไม่สามารถกดดันมันได้อีกต่อไป เฟิ่นเทียนรีบพูด เฮ้อ ผีเฒ่าเฟิ่นเทียน แกคิดไม่ถึงใช่ไหมล่ะ ไม่เพียงแต่ข้าจะไม่กลายเป็นฝุ่นใต้เท้าแกแล้ว แต่ข้ายังสามารถมีการพัฒนาในสถานการณ์เป็นตายได้ ตอนนี้ขุมพลังข้าเข้าสู่ระดับเสนาบดีแล้ว แกจะสู้ข้าไหวเหรอ รัศมีปีศาจกวาดไปทั่วท้องฟ้า ร่างแม่ทัพยี่มัวคนนั้นยืนอยู่บนท้องฟ้าก้มต่ำลงมา มองที่เฟิ่นเทียน ขณะเดียวกันใบหน้าที่น่ากลัวเต็มไปด้วยความเย็นชา เฟิ่นเทียนกัดฟันกรอด เขาเตรียมพุ่งออกไปสกัด เข้าเต็มกำลังขัดขวางแม่ทัพนายนี้ ลินต้งกลับยื่นมือออกมาหยุดเขา จากนั้นชายหนุ่มก็มองไปที่แม่ทัพยี่มัวที่หัวเราะอย่างเย่อหยิ่ง ก่อนที่เขาจะยิ้มพลางส่ายหัว ขนาดองค์ชายเจ็ดจากกองทัพสางโลกันข้ายังเคยสู้มาแล้ว ไอ้ยี่มัวขยะแกเพิ่งก้าวเข้าสู่ระดับนี้ยังกล้าที่จะโอหังต่อหน้าข้างั้นเหรอขำตายละเสียงหัวเราะเย่อหยิ่งหยุดลงกระทันหันจากนั้นแม่ทัพ จอมกลางก็จ้องลินต้งด้วยความตกใจก่อนจะเย้ยหยันอย่างรวดเร็ว ไอ้ปัญญาอ่อนกล้าโม้อะไรองค์ชายเจ็ดเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถจับคู่กับเจ้าแห่งตราประทับโบราณได้คนอย่างแกก็เป็นแค่มดในสายตาของเขารินต้งยิ้มแต่ไม่ได้โต้เถียงอะไรขณะเดียวกันความเย็นเยือกก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นในดวงตาคลืดทันใดนั้นเสียงฟ้าร้องก็สะท้อนไปทั่วชั้นฟ้าเมฆพายุวิ่งมาจากทุกทิศทางรวมตัวกันเบื้องบนขณะเดียวกันก็มีแขนงสายฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนเต้นระริกอยู่ภายใน เมื่อเห็นภาพนี้แม่ทัพจอมกลางก็ตกใจมากเขาเงยหน้าขึ้นทันใดนั้นก่อนที่จะออกอาการตกใจกับเหตุการณ์นี้อีกครั้งขณะเดียวกันก็มีความไม่สบายใจยิ่งยวดเพิ่มขึ้นในหัวใจ ไอ้เจ้านี่ประหลาดจริงแม่ทัพยี่มัวไม่ใช่คนโง่เมื่อเห็นการก่อตัวของค่ายกลเขาก็รู้สึกถึงอันตรายที่เพิ่มขึ้นในใจจากนั้นดวงตาก็วาบแสงก่อนที่จะถอยหนีอย่างรวดเร็วเฟิ่นเทียนที่กำลังจะห้ำหั่นกับศัตรูใหญ่ก็รู้สึกตกใจเมื่อเห็นว่าแม่ทัพยี่มัวกำลังถอยหนีทว่าก่อนที่เขาจะพูดอะไรรินต้งก็คลี่ยิ้มบางจากนั้นก็กำมือก่อนที่มิติรอบร่างแม่ทัพยี่มัวจะบิดเบี้ยวหลุมดำมาคือมาสี่หลุมปรากฏขึ้นรอบกายดักแม่ทัพยี่มัวเอาไว้ภายในก่อนที่จะเกิดแรงฉีกขาดที่รุนแรงหาใดเปรียบสิ่งที่แม่ทัพยี่มัวตกใจจนต้องหมุนวนคลื่นปีศาจในร่างอย่างดุเดือดพยายามที่สกัดกั้นการโจมตีนั้น ปัง เกลียวสายฟ้านับไม่ถ้วนรวมตัวกันในที่สุดกลายเป็นมังกรสายฟ้าขนาดใหญ่หลายพันจ้างที่ส่งเสียงครางฮึมฮัมอย่างดุร้ายภายใต้การจ้องมองอย่างตกใจจากแม่ทัพยี่มัวเขาก็ถูกดูดเข้าไว้ดูดไว้ในคุกหลุมดำเพื่อผนึกทางหนีเอาไว้ บูม ดวงอาทิตย์สายฟ้าปะทุขึ้นบนท้องฟ้าก่อนที่สายฟ้าฟาดลงมาอย่างรุนแรงอันที่จริงมีไอปีศาจจำนวนมากบนท้องฟ้าเหนือเขตยี่มัวถูกชำระออกไปด้วยเสียงกรีดร้องน่าสังเวชกระจายออกมาจากภายในกลุ่มแสงจ้าจากนั้นเฟิ่นเทียนก็ต้องตกตะลึงอีกครั้งเมื่อเขาเห็นว่าแม่ทัพยี่มัวจอมกลางซึ่งเพิ่งก้าวเข้าสู่ขุมพลังใหม่มาได้อึดใจก็กลายเป็นอากาศธาตุไป นี่ดวงตาเฟิ่นเทียนเต็มไปด้วยความตกใจเขาต่อสู้กับพวกยี่มัวหลายต่อหลายครั้งและรู้ว่าพวกมันมีพลังชีวิตที่ทรงพลังเหลือเกินความจริงแม้แต่จอมยุทธขุมพลังหลุนฮุยยังมีปัญหาในการฆ่าพวกระดับสูงของเผ่ายี่มัวสิ่งที่พวกเขาทำได้ก็คือผนึกเอาไว้ทว่ารินต้งกลับฆ่าพวกยี่มัวระดับนี้ได้ในกระบวนท่าเดียวความสามารถของชายหนุ่มคนนี้ช่างน่ากลัวเหลือเกิน ลินต้งปัดมือเมฆพายุในท้องฟ้าก็กระจัดกระจายขณะเดียวกันแววตาเขาแทบไม่มีริ้วอารมณ์ใดๆเลยด้วยขุมพลังในปัจจุบันของเขาพวกยี่มัวระดับเสนาบดีดัดดาดไม่อาจต่อกรเขาได้ยิ่งกว่านั้นแม่ทัพนายนี้ก็เพิ่งก้าวเข้าสู่ระดับที่ว่าซ้ำยังกล้าตีรวนต่อหน้าเขาไอ้ยิงพยองนั้นก็สมควรแล้ว ทักษะของสหายน้อยหลินต้ง ทำให้ข้าตกตะลึงจริงๆเฟิ่นเทียนคืนสติอย่างช้าๆจากนั้นเขาก็มองตรงไปที่หลินต้งก่อนจะถอนหายใจในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าชายหนุ่มที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากเขาได้เปลี่ยนไปแล้วหลินต้งยิ้มมองไปยังจุดที่แม่ทัพยี่มัวหายไปก่อนที่จะกวาดมองพื้นที่ด้านล่างแล้วก็ขมวดคิ้วพูดตามหลักการแล้วหลังจากที่ถูกผนึกไว้แม้ว่าคนคนหนึ่งจะไม่สูญเสียความแข็งแกร่งแต่ก็ไม่น่ามีพัฒนาการได้ทำไมถึงเกิดกรณีแปลกๆได้ยิ่งไปกว่านั้นก็มีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างระดับทั่วไปกับระดับกษัตริย์ซึ่งเป็นเรื่องยากที่จะเลื่อนระดับพลังไปถึงปานนั้น ลินต้องขมวดคิ้วไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่งทว่าก็มืดแปดด้านดังนั้นสิ่งที่เขาทำได้ก็คือสะบัดหัวบางทีไอ้เจ้านี่ก็อาจจะแค่โชคดีละมัง ผู้โสเฟินเทียนท่านวางแผนจะไปไหนในเมื่อยี่มัวถูกกำจัดไปแล้วหลินต้งมองไปที่เฟินเทียนและถาม ชีวิตตาแกยังข้าได้รับคืนจากเจ้า ซ้ำศัตรูยังถูกกำจัดไปแล้วถ้าเจ้าไม่รังเกียจข้าขอตามไปด้วยได้หรือไม่เฟินเทียนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มตอบตัวเขาเป็นคนในยุคโบราณและตอนนี้ก็ไม่รู้จักใครเลยดังนั้นจึงไม่มีที่ไป ได้เลยข้ากำลังจะกลับไปยังบ้านเกิดในเมื่อท่านเฟินเทียนไม่มีที่ไปก็อยู่ที่ตระกูลข้าในฐานะผู้อาวุโสได้ถ้าสนใจหลินต้งยิ้มเฟินเทียนทรงพลังมากดังนั้นหากไปอยู่ที่ตระกูลหลินเขาก็สามารถช่วยปกป้องสมาชิกในครอบครัวของเขาได้ตั้งแต่เริ่มเฟินเทียนก็ไม่มีความคิดอะไรเขาจึงไม่คัดค้านพยักหน้าตอบรับอย่างรวดเร็วด้วยรอยยิ้มเมื่อเห็นหลินต้งไม่คิดอ้อยอิงอยู่ที่นี่เขาก็โบกมือก่อนที่จะออกจากเขตยี่มัวอย่างรวดเร็วทว่าก่อนที่เขาจะออกจากเขตยี่มัวเขาก็หันกลับไปมองที่แห่งนี้โดยไม่ตั้งใจด้วยเหตุผลอะไรไม่ทราบความรู้สึกไม่สบายใจก่อตัวขึ้นในใจแต่ก็เป็นความรู้สึกที่จางมากและหายไปในพริบตาทันใดนั้นความแคลงใจก็กระพริบบนดวงตาก่อนที่ร่างเขาจะขยับและหายไป เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่สิบเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหก็มาช่วยคนเก่านะเฟิ่นเทียนได้หม้อมาก็เพราะคนนี้นี่เอง <laughs> โอเค ผู้คนผู้นี้เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นผู้มีพระคุณเป็นอย่างมากเพราะว่าให้หลินต้งมีอาการติดหม้อได้เพราะคนนี้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งยิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
Try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out.